สวัสดีนะครับ วันนี้เรามา ดูตลาดหุ้นหน่อยมันเป็นวันอาทิตย์นะ แต่ว่าวันศุกร์อะมันเกิดแผ่นดินไหวอะประมาณ ช่วงครึ่งบ่ายของตลาดอะครึ่งบ่ายของตลาดอะเปิดตลาด TFEX กันเปิดมาดู TFEX นะตลาด TFEX กันเปิดมา15 16ไม่เกิน20นาทีอะ แล้วตลาดหลักทรัพย์อะสั่งปิดทำการ เซ็งมากเลย ปิดแบบปิดไปเฉยเลยอะแล้วก็ถือแล้วก็ปิดไปยังไม่พอนะ แล้วก็ TFEX อ่ะพอดีเมื่อวันศุกร์เป็นวันที่มันหมดอายุพอดีไงเดือนนี้เดือน H หมดอายุพอดีเลย ตอนแรกแอดมินคิดว่าเขาคงเลื่อนเป็นวันหมดอายุพรุ่งนี้นะ แต่เขาไม่เลื่อนเขาตัดจบเลย แล้วตัดจบไม่พอขี้โกงอ่ะ <laughs> ขี้โกงไงวะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวดูเป็นราย15ทีแล้วกัน เนี่ย มันปิด749อ่ะ เนี่ย มันปิด749นะ แต่ตลาดหลักทรัพย์อ่ะให้มันปิดที่751มันขี้โกงจริงๆนะ <laughs> กลายเป็นแอดมินต้องมาเสียเงินเพราะคือแอดมินมีเดือน H อยู่ไง มีเดือน M ก็มี แต่เดือน H อ่ะมีเป็น short ใช่ไหมถ้าปิด749มันก็ได้เงินมากกว่า751.4นะ มันปิดที่751.4นะ4กว่าด้วย โอ้ แม่งอยู่ๆก็โดนตลาดหลักทรัพย์โกงไป <laughs> ไม่เคยเจอนะ ไม่เคยเจอเลย อยู่ๆตัดจบอ่ะจะตัดจบครึ่งวันอ่ะ แล้วก็จะเอาราคาช่วงเช้าช่วงบ่ายบวกกันหารรวมๆกันอ่ะ คิดอย่างนี้เลยอ่ะตอนแรกถ้าแอดมินอ่ะว่านะคิดว่าเขาคงเลื่อนอ่ะเลื่อนเป็นพรุ่งนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายเขาไม่เลื่อน ถ้าเลื่อนเป็นพรุ่งนี้เป็นทางเลือกที่ดีกว่านะเพราะนักลงทุนบางคนเขามีเดือน H เดือน M อ่ะนี่มันเหมือนมัดมือชกอ่ะจับเขา force sell อ่ะ บางคนมีเดือน H แล้วก็เดือน M ไงสมมติมีเดือน H เดือน M อย่างละเท่ากันเนี่ยไปปิดเดือน H เขาแล้วปล่อยเดือน M อ่ะ แล้วถ้าเกิดวันจันทร์มันผันผวนอ่ะ ผันผวนกำไรก็ว่าไปอย่างนะถ้าผันผวนขาดทุนอ่ะ โดน force sell ทันทีอ่ะไม่ต้องผันผวนหรอกอยู่เฉยๆก็โดน force sell แล้วเพราะเขาบางคนเขาไม่ได้เตรียมตัวไงเพราะว่าเขาบางคนเขาเตรียมตัวว่าเขาจะปิดสิ้นวันอ่ะเขาจะปิดช่วง4 โมงเย็น3 โมงเย็นอะไรเงี้ยภาคบ่ายอ่ะ กลายเป็นมามัดมือชกอ่ะไม่ยอมเปิดให้เขาเทรดให้เขาออกของอ่ะ เหมือนกับ เจ้าหน้าที่ตลาดอ่ะไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ ไม่ค่อยรู้เรื่องนักลงทุนอ่ะเหมือนกับว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอ่ะ <laughs> จะปิดเท่านี้จบโอเคเลิกกัน <laughs> อย่างนี้พวกนักลงทุนก็เคว้งเด้ แม่งเคว้งเลยเนี่ยคือตลาดหุ้นอาจจะไม่เคว้งเท่าไหร่นะ แต่ตลาด TFEX เคว้งแน่เคว้งแน่เพราะว่ามันมีซีรีส์แบบเดี๋ยวให้ดู H50 H25 M25 เนี่ยบางคนมาเล่นเป็นส่วนต่างเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย เขาเล่นเป็นคู่ไงคู่สัญญาไงแล้วอยู่ไปปิดของเขาข้างนึงอ่ะ แม่งเคว้งเลยไม่ได้เคว้งเฉพาะนักลงทุนไทยนะเคว้งนักลงทุนกองทุนอะไรพวกต่างชาติเลยนะคงเหวออ่ะ <laughs> แม่งปิดอย่างนี้ซวยเลยซวยหลับตู <laughs> แม่งตลาดทรัพย์นี่สุดยอดมากเลยอ่ะ ก็เลยมาบ่นให้ฟังนะ ก็เขาไม่ควรทำอย่างนี้ไงคือเขาไม่เข้าใจ การลงทุนไงเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนลงทุนอะไรหรือเปล่า ถ้าคนลงทุนเขาคงต้องไม่ทำอย่างนี้เพื่อให้เกิดความเสียหาย รอบด้านอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ทำยังไงเนี่ยก็ตลาด TFEX เสียหายมากตลาดอื่นไม่รู้นะ แต่ตลาด TFEX อ่ะของแอดมินอ่ะเสียหายแล้วลองดูด้วยว่าวันจันทร์อ่ะเดือน M อ่ะมันจะเปิดเท่าไหร่เพราะแอดมินมี short เดือน H long เดือน M ถ้าเดือน M มาลงแม่งเสีย2ต่อเลย <laughs> ถ้าเดือน M ขึ้นก็ยังบรรเทาได้บ้างอะไรเงี้ย แม่งเจออย่างเงี้ยมีแต่เสียกับเสีย บอกให้ฟังนะว่ามันมีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นอ่ะถึงจะแผ่นดินไหวก็จริงอะไรเงี้ยแต่คุณก็ควรจะมีมาตรการที่เยียวยาที่ได้มากกว่านี้เปิดเทรดกลางคืนหรือยังไงอะไรเงี้ย ให้ออกของได้บ้างนี่ไม่ให้ออกของเลย โอ้เซ็งโอเคตัดคลิปก่อน